เนี่ยเดินมาเลย มีคนแซวแล้วเดินมา หญิงถา พอเดินมาปุ๊บก็มีเสียงจากน้องผู้พานนะครับ
ภูพานร้องอะไรอ่ะ
เสียงจากน้องผู้พาน
แสนล้าน แสนล้าน
วันนี้เข้าไปชมได้ปกติครับผมนะที่ศูนย์รักช้างไทยนะครับ
แสนล้าน
นะเข้ามาชมได้ปกตินะครับก็เริ่มตั้งแต่ 8:30 นนะครับจนถึงเวลาประมาณ บ่าย 3:30 นเนาะที่เรามีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวนะครับในส่วนของนั่งช้างชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมห้องเรียนของช้างก็จะจบกิจกรรมประมาณบ่าย 2นะครับบ่าย 2นิดๆนี่แหละนะบ่าย 2นิดๆนี่แหละนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ คือถ้าเข้ามาหลังจากบ่าย 3:30 นเนาะก็ไปเยี่ยม ช้างเล็กได้น้องใบตองบาลันเนาะแล้วก็รวมถึงไปเที่ยวหาพี่ทุได้เนาะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เพราะเขาอยู่ยืนโชว์ตัวจนถึง
ค่ะ
4 โมงเย็นนะครับจนถึง 4 โมงเย็น นกภูพานเป็นนกสายพันธุ์ใหม่
ภูพานร้องอะไรอ่ะวันนี้อ่ะ
<laughs> ก็ปกติของเขาแหละปกติของเขา
โอ้
อันนี้คือนกภูพาน
แสนล้าน แสนล้าน แสนล้าน
นกภูพาน
สวัสดีครับก่อน แสนล้านสวัสดีครับก่อน ภูพาน <laughs> เสียงเหมือนนกนะภูพานอ่ะ
ใช่ใช่นกภูพานนะ
โอ้เปลี่ยนหลังคาใหม่ได้ดูแบบ ดูคลีนมากเลยอ่ะ
ใช่ ดูดีเนาะดูแจ่มดูแจ่มตรงนู้นอะ
ดูแจ่มฟ้าจรัส
แจ่มฟ้าเหรอห้างสรรพสินค้า
แจ่มฟ้าจรัสดอยมาก
ที่ลำพูนหรือเปล่า แจ่มฟ้าแต่อยู่มา10 กว่าปีเพิ่งเคยไปนะแจ่มฟ้าเนี่ย
แสนล้าน
ใครชื่อแสนล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน
ไอ้ยา สายเอ่ยเอิญ
รอขนาดเนอนี่นะ รอขนาดนะฮะ ฮะ
นะภูพานร้องหาพี่ปิวทำไม ภูพานนี่น่าจะร้องหา พ่อควานเขานะครับพี่เวนะครับนี่ จะอยู่ด้านนู้น จะอยู่ด้านนู้นนะครับ
โหน่งนี่มันตัวยุนะ
นะ วันนี้ก็หลังจากที่เพิ่ง เขาเรียกอะไรว่างเว้นนะครับแล้วก็ช่วงหยุดด้วยช่วงก่อนหน้านี้เลยไม่ ได้มาทำการถ่ายทอดสดเลยเนาะ ไม่ได้มาถ่ายทอดสดเลยนี่คือใครคือน้องแสนล้านนะครับ
แสนล้านนะคะแสนล้านเป็นช้างตระกูลแสนนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งในช้างตระกูลแสนซึ่งก็เป็นแก๊งสี่มัดร้อยนะ
แก๊งสี่มัดร้อยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะถาเนี่ย
ใช่เออเนี่ย อ่าน
ฮัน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 
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ ไอ้ยังอ่ะไอ้ยังอ่ะ
ฝั่งโน้นก็มีสาวน้อยบน
เออ เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนมาตัวยังไม่โตขนาดเนี้ย มาตอนนี้ตัวสูงท่วมหัวละ
แสนล้าน รอขนาดเนอะฮะ ชอบงานแสนล้านอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม
งาสวยงาเท่
ทนทาน
อันนี้เขาเรียกว่างาขาว งาขาวงาดำแล้วก็งาดำงาขาวเวลาโรยอาหารนะ ผงนกอะเคยกิน <laughs> เคยกินนะเราชอบเรียกผงนก
อืม
อาหารญี่ปุ่นอะ ตัวสูง
ยัง ก็แปลเฮ้อได้อย่างคนบอกอย่างนะควานไม่อยู่เข้าใกล้ช้างเด็ดขาดป้ายก็บอกนี่
เจอควันโหน่งแซวแล้วหญิงถาเจอควันโหน่งแซวแล้ว
เออกันเนี่ยมาดูป้ายบอกเนี่ย
เออฮะ <laughs> น้องแสนล้านนะครับนอกจากจะรวยที่สุดในศูนย์แล้วนะครับก็ยังอายุเยอะด้วย น้องช้างเชือกต่อไป นะ เขาเรียกอะไรแสนล้าน6 ปี
แสนล้านแล้วก็มีอีก6 ปี
6 ปี น้องแสนล้าน6 ปี
ฮะ
จริงเหรอ
ไหนอ่ะ ดูได้เหรอ
มีเขี้ยวเหรออ๋อเขาเปลี่ยนชุดฟันเขาเหรอ
เนี่ย
ก็เปลี่ยนชุดฟัน
มาแล้วทุกใครจะหอมแก้มมา
หญิงถาโดนก่อกวน
ว่า
ไม่เกรงใจร่มเขาเลยเขาเอาร่มเท่ๆมาเนี่ยเห็นไหม
เออ ดูร่มเนี่ย ร่มคุณพยูนนะ
เออ
โอ้ยครอบอยู่ไหน
เหลืออีกอย่าง ร้านขนมปังขิงก็เพื่อนไม่รู้จักเหรอ
เออ
ร่มเขาออกจะสวยฮารุฮารา
ไม่มีใครแบบว่าถนอมฉันเลยนะ ควานที่นี่อ่ะ ควานที่นี่ไม่มีใครถนอมฉันเลย
โดนแซวตลอดใช่ไหมโดนแซวตลอด
เออ โดยเฉพาะนิ้งโหน่งนี่แหละ
นิ่งโหน่งแล้ว แซวกันนะครับ
นิ้งโหน่งมาหานิ้งหน่องแล้วไปดูนิ้งหน่องหน่อยไหมปะ
อ่ะฮะ ใช่ใช่ใช่
เอาก็เขาจะดูนิ้งหน่องไง
ใช่เขาอยากดูนิ่งหน่องนี่ไง ถึงเหลือเกินแต่แล้วเนี่ย
นิ้งหน่องเออนิ้งหน่องนิ้งหน่อง
นิ่งโหน่ง
นิ้งโหน่งกับนิ้งหน่อง
กินเยอะนะเพื่อนก็ต้องเก็บเยอะเนี่ย
เออ นิ้งหน่องสวัสดีครับก่อน
เสียงนี่จะโฮกเลยนะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว
มันเป็นยังไง
กระตัวกระบอกมันแล่น้อง กระตัวกระบอกแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ถ้าเพื่อนถ้าปกติตอนเช้าให้กี่มัดเนี่ย ตอนเช้าให้กี่มัด
คืนเขากินได้กันเนี่ยนะ
เออเออได้
ต้องยากกันไอ้หัวหน้าว่ะ
ใจเย็นๆสิอีกหลายปี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำหลายปี
ตอนเช้านี้ให้กินกี่มัดเหรอ กี่มัดตัวเองให้กินกี่มัดเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
เรื่อยๆอ่ะ
กินได้เรื่อยๆนะ
ตอนนี้มีหกมัน
ถ้าหกแล้วเราก็ต้องเก็บเรียงให้ดีๆนะ
มันต้อง
อยากกินเนี่ย
อือฮึใช่แต่ว่าอย่างบางทีคือเขาเรียกอะไรอ่ะเราต้องคุมอาหารไว้อยู่ไงแต่ตอนนี้หญ้าก็กำลังมาลงแหละ
อืม
หญ้ากำลังมาลงอันนั้นเป็นแพงโกล่าสดเนาะ หญ้าแพงโกล่าสด หญ้ากำลังมาลงนะครับตอนนี้นะกำลังมาลง
สดไม่สดไม่รู้นะตัดตั้งแต่วันก่อนละ
<laughs> แต่ก็สดอยู่ <laughs> สดอยู่สดอยู่ ตัดตั้งแต่วันก่อน
นิ้งน้องฮัลโหล
พี่นิ้งหน่องกินอยู่นะตอนนี้พี่นิ้งหน่อง
ป้านี่อันน่ะ
ว่า
กินอยู่ สบายสบายอ๋อโอเคได้
นั่นแหละ กรุณา
มันอาจจะไอ้นี้เนาะ
นะคะอ่ะนะคะนี่ นิ้งโหน่งบอกแล้วนะคะว่า กรุณาอยู่ห่างรั้ว
<laughs>
1-2 เมตรนะคะ
ใช่ แต่
อย่าเข้าใกล้ช้างเมื่อควานไม่อยู่นะคะ
อืม ใช่แต่ส่วนใหญ่คุณนักท่องเที่ยวเขาก็เขา
หางรั่วนอกนะแต่หางรั่วไหนนะ
<laughs> หมายถึงมุดเข้าไปข้างในเหรอไม่ใช่นะครับ
แล้วก็
ใช่ใช่
อาหารนะคะ โยนได้ไหมโยนให้ได้ไหมถ้าซื้อมาโยนให้ได้ถ้าซื้ออาหารที่จุด
ใช่ เอ้าตรงนู้น
จำหน่ายตรงนู้นนะคะสามารถเอามาโยนให้นิ้งหน่องได้นะ
ใช่ แต่ถ้าจะดีก็คือมาหาพี่ควานก่อนเนาะมาหาพี่ควานก่อน
ให้นิ้งหน่องป้อนให้ก็ได้นะคะก็คือป้อนให้เราใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ซื้อมาไม่ใช่ป้อนให้กับ พี่หน่องของเรานะคะ
พี่น้อง ซื้อมาแล้วก็เอาให้พี่ควานก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็จะเห็นความรักความผูกพันของเขาของควานกับช้างด้วยเมื่อกี้มี
ใช่ นะ
FC เขาบอกก็อยากเห็นตัวปลาหมึก
นี่ไงทาโกะ
ทาโกะ
ปลาหมึกทาโกะนะคะมี2ตัวนะคะ
ใช่ใช่ ทาโกะมีสองตัว
รู้สึกว่าเมื่อกี้ใบบุญขู่อะไรเอ่ย
ทาโกะทาโกะทาโกยากิ ใบบุญอาจจะร้องหานั่นนะควานเขา
มีขู่เบาๆนะใบบุญนะ
ใช่
อ่ะสวัสดีเลยเราจะไปแล้วเร็ว
ด้านหลังคือเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ฮะ
บอน้องมาเนี่ย มองบอนะ เที่ยวรถเจ็บเที่ยววะ
เทียบกับ
ใช่เพราะถ้าเคี้ยวหลุดเจ็บเคี้ยวไปเลย
พี่หน่องเคี้ยวพี่หน่องเคี้ยวอ่ะพี่หน่องฟันกำรุดเพราะอย่างอ่ะ
เคี้ยวหลุด ตามอายุก่อน
ตามอายุกะ
ตามอายุตาม
อ๋อพี่
น่าจะเป็นตามช่วงรอบอ่ะเออ
แล้วก็ฟันอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพี่หน่องฟันหลุดแล้วนะคะหลุดไปกี่ซี่ ฝักหนึ่งฝักหนึ่งมีกี่ซี่
ฝักหนึ่งใช่ มันอันใหญ่ๆอ่ะเราก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะเออ
พี่หน่องฟันหลุดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ฟันไปอยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็
รักษาหายรักษาฟันอยู่
รักษา รักษาฟัน
ตอนนี้พี่หน่องรักษาฟัน
รักษาฟันอยู่ถ้าฟันหายก็จะกลับมา
เอากะ
เออ
เอาไปห้างสาราฟิกมาใส่อย่างเก่า
แบบอันนี้ไงใส่รากฟันเทียมไง <laughs> อาเชื่อจริง <laughs> นงแซวเล่นเลย
นองกระจุ เออ
ฟันหลุด
ก็ตอนนี้พี่หน่องอาจจะส่งเสียงไม่ได้ เพราะว่า
ใช่
เอาบนเอาบนนะบน
ได้ก็ได้ไหม
บนนะเฮ้ยอ่ะ
เพราะว่าอย่างฟันที่เขาหลุดอะที่เราเคยเห็นคือมันจะเป็นแบบฝักใหญ่ๆเพราะว่ามัน
เฮ้ยบน บน บนบน
อืม
จะเรียงกันมันจะเป็นแบบ
อืม
บนย่างบนบน
ชุดใหญ่ๆอย่างนี้ไงเออก็จะหลุดออกไปให้เขากินก็ได้ให้เขากินได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม มันจะมีอยู่ข้างบนสองข้างบน
บนสองล่างสอง
สองใช่ไหม บนสองล่างสองใช่ไหมอันนี้ที่หลุดนี่
ใช่
อะไร
มีฟันบนฟันล่าง เออ
มันจะมีด้านบนสองด้านล่างสอง
เออ
แล้วก็
ถามโหน่งโหน่งก็ไม่รู้ว่าหลุดอันไหนหลุด
ที่เขาบอกว่าถ้าอะไร งาก็จะเป็นฟันตัดคู่หน้าพิเศษไงที่มันจะมี
อืม
molar premolar อะไรพวกนั้นน่ะ นั่นแหละเนาะ
ก็เดี๋ยวฟันตาปากใหม่ก็จะขึ้นมาเนาะเพราะว่าพี่หน่องเขายังอายุไม่เยอะไงเออ
ใช่ใช่ ใช่
44
44
44ยังมีฟันที่จะขึ้นมาใหม่อยู่นะฮะ
ใช่อายุ 44เรา return แล้วก็เราไปหาเด็กน้อยตามที่เราตั้งใจไว้ดีกว่านะ
โอเค
ไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ